ข้าวหมดอะไรอ่ะ
อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆนะครับอ่า กำลังคิดอยู่ว่ามองดูว่าเราจะขึ้นเขาได้ไหม
เหรอ
นู่นเลยครับไกลๆนู่นเลยครับนั่นนั่นนั่นดูไกลๆเลย
เขาไหน
นั่นแหละอ่า กำลังคิดอยู่ว่าจะไปได้ไหมวันนี้ จะพาไปดูรถกระบะอีกหนึ่งคันเป็นสี่ประตู สีขาวนวลเลย
เขาเมือง
ขาวนวลไมล์น้อย อ่าไมล์น้อยๆเลยไมล์สวยเลยครับ มาดูเลยดีกว่ากับ ขวัญใจมหาชนมาอีกแล้วขวัญใจมหาชนสี่ประตู สีขาวมุกนี่เลยครับ ดูเลยชมกันเลย นี่ครับ ดีเอ่ออีซูดีแม็ก สี่ประตู ไฮแลนเดอร์ตัว Z นะครับ ตัวนี้ตัว Z สี่ประตูยกสูง เดิมหล่อๆเลยอ่าเดิมๆหล่อๆเลยครับ นี่เดินมาเนี่ยดูข้างหน้าเนี่ยมา นี่สวยๆเป็นไง อ่า อ่าระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะรถสวยเลย มีเป็นไฟเดย์ไลท์ นะครับเดย์ไลท์นะฮะแล้วก็เป็นอ่าไฟโปรเจคเตอร์ นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์อ่าดูสีรอบคันเลยครับ ตำหนิแทบไม่มีนะสภาพสีอยู่ประมาณแปดเก้าสิบแล้วกันนะไม่ให้แปดแล้วให้เก้าสิบห้าเลย ส่วนที่เหลืออยู่ที่ลูกค้ามาดูต่อครับว่ามันเก้าสิบเท่าไหร่บวก อ่าเก้าสิบเท่าไหร่บวก มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง อ่าบันไดข้างของมันเองเลยบันไดข้างอ่าใช่บันไดข้างของอีซูเลย
ของผู้ว่า ของงามก็ได้ของเรา
ใช่ อ่า นี่ครับ สวยๆอ่าดูภายในดูภายในก่อนเลย
อะไรไหน
อ่าไม่ใช่ ในรถนี่ครับเป็นสีน้ำตาล นะครับภายในดำเบาะน้ำตาลนะครับแล้วก็นี่นี่ครับเป็นอ่าสีดำเงา
ความเรา
โครเมียมใช่โครเมียมสีน้ำตาล ครับอันนี้สวยเกียร์ธรรมดา หกเกียร์อ่าเป็นหกเกียร์
ไม่ใช่ปลูกหอกนิ่ม
ใช่ใช่เบาะนิ่มครับเบาะไม่เบาะมายังยังไม่ยุบตัวเท่าไหร่ ก็รถใหม่มันน้อยอ่ะใช่ไหมล่ะ
ไม่น้อย
เออ ไม่น้อยภายในสะอาดนี่ถุงยังอยู่เลยเนี่ยเอาดูเนี่ยอ่ะ
โอ้ สีสูงด้วย
เนี่ยถุงยังอยู่เลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูไมค์กันเลยดีกว่าว่าเท่าไหร่
ข้างหลังก็เสียบางนี่
เบาะสีน้ำตาลข้างหลังก็เบาะสีน้ำตาลเหมือนกัน นี่ครับภายในน้ำตาล น้ำตาลดำ อ่าให้อรรถรสอ่าของ คลาส สวยเดิมๆเลย ครับแม็กคู่ตัวโรงงาน
แปดตัวหัว
อ่าใช่ครับแม็กคู่ตัวโรงงานมาดูช่วงล่างกันดีกว่าครับ ดูช่วงล่างเลย
เรื่องล่าง
ไม่ใช่ช่วงล่างรถ <laughs> เป็นไง
โอ้
สวยวะล่ะ เดิมๆอ่ะ ช่วงล่างเดิมๆเลย คือของโรงงานมันนั่นแหละ นี่มาดูนี้ นี่ อีซูซุดีแม็ก ดี ดี ไอ หนึ่งจุดเก้า นะ ตัวนี้ลืมบอกไป หนึ่งจุดเก้า
เรื่องหมึกอ้าว
ใช่ตัวท็อป ตัวท็อปไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นี่ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ดูสีรอบคันดิ ดูสีรอบคันเดียวสวยๆอ่ะ ไม่มีตำหนิเลย สีสวย สีสวยมาก
มันไม่มีเลย
ใช่ สีสวยมาก ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมท push start นะ อ่ากุญแจรีโมท push start ตัวนี้คือตัวล็อกประตู ปลดล็อกประตู
เหรอ
นี่ใช่ เพราะว่าเป็นกุญแจรีโมท นี่ครับกุญแจอยู่นี่ นี่นี่คือคือกุญแจ นะครับ อ่ะ มาขึ้นละ อ่า นี่นะครับ
อ๋ออ่าคือว่าอ่ะ
ภายใน เป็น push start ใช่
ทางไหน
นี่ฝั่งนี้
อ๋อทางนี้ไม่มี
อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งนั้นไม่ใช่ อยู่ฝั่งซ้าย
อ้าว
นี่ อ่า แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มีอ่า cruise control ให้พร้อม เวลาขับรถเนี่ย เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งครับ เรากดปุ่ม ตัวนี้ได้เลย อ่า เสร็จปุ๊บ มันก็จะเริ่มทำงานให้ เราก็กดแค่บวกกับลบ เพิ่มความเร็วลดความเร็ว นะครับ อันนี้ปรับเร่งเสียงปกติโหมดรับสายโทรศัพท์อะไรพวกนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ ของมันเองเลยใช้ได้นะ อ่า แอร์ดิจิตอลนะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลนะ อ่า มาเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันภายในก็คือ option ครบอะตัวท็อปเอาง่ายๆเลยเนาะ อ่ะ มา ฟังเสียงเครื่องกัน โอ้โหคลัตช์นิ่มมากคลัตช์นิ่มมาก นี่ครับ ดูไมล์ อ่ะ ดูไมล์กันเลย
ไหน
แป๊บหนึ่ง ไหนอะ ไหนอะ
โอ้โห
ไหนอะสองหนึ่งหนึ่งหกแปด สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโล อันนี้เป็นไมล์ของมันเลย
ของมัน
ใช่ไมล์ของมันเลยไม่ใช่ของเราว้าย
ไม่ได้ของเรา
นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าจอของโรงงานนะครับ อืม เปิดเสียงไงอ่ะ อ่ะ นี่ครับ หน้าจอโรงงาน มีอ่า เนวี navigator ให้นะครับ พร้อมเลยนะครับ แอร์ดิจิตอลนะครับ อ่ะ ไปฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่า
ตั้งแล้วมั่งรีบ
เปิดถูกเปิดถูก <laughs> เปิดถูกแล้ว ผมอ่ะไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ เงียบมากเลยนะ
เงียบ
เงียบดี
ทำไมเงียบจัง
เนี่ย มันเงียบมากเลยอ่ะ ก็เครื่องสองพันกว่าโลเองอ่ะ อ่า ไมล์ ไมล์สองพันกว่าโล เอ้ย ไม่ใช่โทษที ไมล์สองหมื่นกว่าโลเอง
สองเรื่องเลย
เออ รถสวย อ่า เครื่องเงียบกริบเลย เครื่องดีประหยัดด้วย ตัวนี้ประหยัดเพราะเป็น หนึ่งจุดเก้า แล้วอัตราเร่งดีนะ อ่า อัตราเร่งดี
อันนี้แฟะอะไรอ่ะแฟะอะไรเหรอ
อันนี้เป็นแบบมาใหม่ครับ
แฟะอะไรเลย
ครับผมใช่ครับอันนี้แบบใหม่เลยอ่ามา โอเค สมบูรณ์
โอ้เงียบเลย
สมบูรณ์เงียบเครื่องเงียบแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยเนี่ยเออเครื่องเงียบเลยเหมือนเหมือนเครื่องรถเก๋งเลยแต่ไม่ใช่นะอันนี้เป็นเครื่องเบนซินเอ้ยไม่ใช่โทษทีอันนี้เครื่องดีเซล
<laughs>
เอ๊ะมั่วเลยพอพูดเบนซินก็ไปเลยอ่ะอันนี้คือเครื่องดีเซลครับผมอันนี้นะครับ อ่า มา อีซู ดีแม็ก สี่ประตู ตัว Z หนึ่งจุดเก้า BlueTEC อ่า หนึ่งจุดเก้า BlueTEC อ่าพวงมาลัย multifunction พร้อมคือตัวท็อปเลย push start นะครับผมตัวนี้สี่ประตูด้วยยกสูงด้วย สี่แสน สามหมื่นเก้าพันบาท
สี่สามเก้า
สี่สามเก้าราคานี้ผมโอนให้เลย
เออไม่เลย
โอนให้เลยสี่สามเก้าราคานี้คือผมโอนให้เลย ไม่ต้องต่อกันเลยนะราคาเนี้ยโอ้โหถูกถูกจริงถูกจริงถูกจริงแล้วก็ได้รถไมค์ไมค์นี่ยังน้อยอยู่เลยครับ
อะไรน้อยด้วย
อ่าใช้ยาวๆอ่าสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโอนให้ให้พร้อมเลยนะครับแล้วเรามีรับประกันการโอนให้ด้วยนะถ้าเกิดว่า เราโอนให้แล้วผมโอนให้เสร็จร้อยปุ๊บแล้วลูกค้าไปโอนต่อ อ่าโอนไม่ได้ เดี๋ยวผมการันตีให้เลยถ้าเลขเครื่องเลขตัวถังไม่ตรงไม่ชัดเจนผมคืนเงินร้อยเปอร์เซ็นต์ คืนเงินร้อยเปอร์เซ็นต์แถมค่าน้ำมันให้ด้วยค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับอ่ารถอยู่นครสวรรค์นะครับรถอยู่นครสวรรค์หรือเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับกลัวว่าจะยังอยู่ไหมโทรมาสอบถามมาได้เลยครับว่ารถยังอยู่ไหมที่เบอร์ศูนย์หกสาม เก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งสองสองแปดอ่าแล้วก็เบอร์ศูนย์เก้าห้า สี่เก้าสาม ห้าสองห้าเก้าโทรได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับ
โทรมาสอบถามบอกว่าหกถังหวยถ้าไม่โทรเสียเสียเวลา
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องครับจะได้ไม่เสียเวลาอ่าหรือจะมาขอพิกัดว่าร้านอยู่ตรงไหนได้เดี๋ยวเรา ส่งพิกัดไปให้บ้านเขียวบ้านแดงอะไรก็ว่าไปบ้านฟ้าก็ว่าไปเนาะอ่าหรือช่องทางการติดต่ออื่นก็ใต้คอมเมนต์เลย
ใช่ ใช่คอมเมนต์
อ่าและอย่างนะเรามีบริการจัดส่งให้ถึงบ้าน
เก็บยังไงงานก็ได้
เก็บเงินปลายทางใช่ครับใกล้ไกลเราไปหมดนะวิดีโอคอลดูรถก่อนเลยว่ารถเป็นยังไงบ้างสภาพตามที่ลงในคลิปไหม ตรงกันไหมเหมือนกันไหมสภาพมีตำหนิตรงไหนบ้างรถเป็นอะไรบ้างไหมขอดูตะเข็บนู้นตะเข็บนี้ตรงนู้นตรงนี้เราจัดการให้เรียบร้อยเราทำให้เรียบร้อยเลยน่าขอดูก่อนได้เลยครับก่อนก่อนที่จะให้เราจะส่งให้นะครับผมส่วนรายละเอียดการจะส่งเนี่ยโทรมาคุยกัน นะจะได้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายเลยนะครับผมโอเคครับยังไงก็วันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็รถ คันใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาอีก อ่าครับที่กำลังจะเข้ามาอีกแต่ถ้าเพื่อนไหนแบบโอ้โหชอบชอบมากเลย สีราคาได้นะครับผมโทรมาเลยนะครับโทรมาเลยครับที่ให้ไว้ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าเลยครับผมโทรมาได้เลยครับครับผม
ข้างหน้า ข้างหน้าผม
ไม่ใช่ด้านหน้าด้านหน้าไอ้ หน้าอะไรนะหน้า
หน้าผม
หน้าใช่นั่นแหละโอเคครับผมยังไงก็วันนี้ ขอบคุณนะครับผม ครับสวัสดีครับ